มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมกับดิฉันจิตติมาคงชงค่ะวันนี้จะพาไปตามประเด็นของพรรคก้าวไกลค่ะหลังจากที่มีแชทนะคะว่ามีสสคนหนึ่งเนี่ยไปคุกคามทางเพศทีมงานนะคะและแชทนี้ก็ถูกเปิดเผยออกมาทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยถูกจับตากันอีกครั้งหนึ่งนะคะและก็ดันเรื่องนี้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกด้วยค่ะเอาเป็นว่าเรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันก็หลังจากกลายเป็นประเด็นนะคะก็มีผู้ใช้บัญชี X ค่ะได้มีการโพสต์การแชทนะคะของสสก้าวไกลที่มีลักษณะของการคุกคามทางเพศทีมงานค่ะซึ่งข้อความที่ถูกเปิดออกมาประเด็นแรกนะคะก็จะมีประมาณว่าพูดแต่เรื่องประมาณนี้ครับมีอีกเยอะมากมาคุยกันช่วงกลางดึกด้วยมีแชทประมาณกว่า200หน้าส่งเอกสารทั้งหมดให้ก้าวไกลเรียบร้อยแล้วแต่เรื่องไม่คืบหน้ามันแปลกไหมครับที่เรามาพูดกันเรื่องแบบนี้กับคนที่ทำงานด้วยกันซึ่งข้อความนี้นะคะถูกเปิดเผยออกมาค่ะทำให้เมื่อวานนี้นะคะประเด็นเรื่องของสสที่ไปคุกคามทางเพศเนี่ยถูกพูดถึงค่อนข้างเยอะค่ะจนทำให้นะคะคุณณัฐวุฒิบัวประทุมรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ในฐานะเป็นประธานคณะกรรมการวินัยของพรรคต้องคุยเรื่องนี้แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะบอกว่าจริงๆแล้วพรรคก้าวไกลได้รับเรื่องร้องเรียนนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็มีกระบวนการในการตั้งกรรมการสอบวินัยเฉพาะกิจเพิ่มเติมแล้วด้วยเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศซึ่งก็สอบข้อเท็จจริงผู้ถูกกล่าวหาแล้วก็ผู้กล่าวหาที่อ้างว่าได้รับความเสียหายนะคะแล้วก็จะพยายามรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องก็ต้องขอเวลาการทำงานกันสักนิดนึงแต่ถ้าสสคนนี้ของพรรคผิดจริงนะคะจะมีโทษ2สถานนั่นก็คือพ้นจากสมาชิกพรรคไปเลยแล้วก็ตัดสิทธิ์ที่จะส่งรับสมัครสสค่ะแน่นอนว่าประเด็นนี้นะคะถูกพูดถึงกันในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมากค่ะทำให้เมื่อคืนนี้ตอนประมาณ2 ทุ่มค่ะก็สสคนที่ถูกกล่าวอ้างถึงนะคะก็เปิดหน้าชนมาเลยค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือคุณวุฒิพงษ์ทองเหลาสสปราจีนบุรีพรรคก้าวไกลโพสต์ Facebook นะคะเป็นคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งที่ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งคุณวุฒิพงษ์เนี่ยชี้แจงว่าจริงๆตัวเองเนี่ยถูกร้องว่าคุกคามทางเพศอาสาสมัครนะคะ ใจความตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าข่าวนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจของตนเองไปเลยค่ะโดยพรรคก้าวไกลเองก็ตั้งกรรมการสอบวินัยแล้วนะคะสืบหาที่มาที่ไปเป้าประสงค์ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งตั้งแต่การเลือกตั้งเสร็จสิ้นลงเมื่อเดือนพฤษภาคมค่ะก็มีกลุ่มคนในปราจีนบุรีตั้งตัวเป็นนักร้องเพื่อตรวจสอบตัวเองมาตลอด5เดือนที่ผ่านมาเลยค่ะและดูเหมือนว่าเขาจะพยายามดิสเครดิตทำลายชื่อเสียงของพรรคก้าวไกลและก็ของตนเองด้วยเพื่อจะปิดบังเรื่องราวที่ตนกำลังตรวจสอบในจังหวัดหรือเปล่าซึ่งคุณวุฒิพงศ์บอกนะคะเนี่ยเป็นเรื่องที่3แล้วนะที่คนกลุ่มนี้พยายามจะขุดคุยสร้างประเด็นร้องเรียนแล้วก็แชร์ให้ปรากฏในโซเชียลมีเดียเป็นการแคปหน้าจอบางส่วน มานำเสนอต่อสาธารณชน โดยตนเองนะยืนยันว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาปีครึ่งแล้วค่ะและภาพที่แคปมาเผยแพร่เนี่ยมันเป็นข้อความแชทที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตนเองยังไม่ได้เป็นสสเลยซะด้วยซ้ำคุณวุฒิพงษ์ชี้แจงนะคะว่าเนี่ยชัดเจนเลยว่าผู้ที่นำข้อมูลส่วนตัวมาแสดงในพื้นที่สาธารณะนะคะพวกเขาต้องการดิสเครดิตการทำงานของตนเองแน่นอนมีเป้าหมายบางประการที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นก็ขอบอกไปถึงชาวปราจีนบุรีและก็สมาชิกพรรคก้าวไกลทุกคนเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่ทำให้ตนท้อถอยนะคะแต่ตรงกันข้ามกลับจะทำงานให้หนักขึ้นแล้วก็จะตรวจสอบความจริงในจังหวัดด้วยโดยเฉพาะตอนนี้ตนเองกำลังตรวจสอบเรื่องของการรับผลประโยชน์โดยการใช้ตำแหน่งโดยเฉพาะเรื่องของมลพิษในพื้นที่ศรีมหาโพธิ์อยู่ค่ะก็ไม่รู้นะคะว่าคำชี้แจงที่ออกมาเนี่ยมันพอจะฟังขึ้นได้หรือเปล่านะคะแต่ถ้าดูจากข้อความนี้แล้วนะคะเหมือนสสปราจีนบุรีคนนี้นะคะก็ยอมรับอยู่ในทีเหมือนกันว่าข้อความแชทเนี้ยมันก็คือเรื่องจริงค่ะแต่มันเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะเป็นสสซะด้วยซ้ำแต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะมันก็ถูกโยงกลับไปว่ามันเป็นข้อความที่คุกคามทางเพศไงมันก็เลยดูแล้วอาจจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่เอาเป็นว่าประเด็นนี้นะคะเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วพรรคก้าวไกลจะมีบทสรุปกับเรื่องนี้อย่างไรเรียกว่าช่วงนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกพรรคก้าวไกลพอสมควรเลยค่ะถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามความคืบหน้ากันต่อค่ะ